ปะโถยังบ่ได้ดำจักคือเลย ตอนนี้เพิ่นยังลมกันอยู่ว่า เพิ่นสิเฮ็ดจั่งใดเพิ่นสิเอาแนวใดเนาะมาฮอดคันนี้ได้แนวใดพี่น้อง ไต่โคมดำนา ตอนนี้ก็เป็นเวลา7 โมง 20ปลายแล้วเนาะซึ่งเพิ่นก็บ่หยุดดำอีกเบิ่งแม่มืดปิกเลย
สบายดีทุกคนเด้อ
สบายดี สบายดีกันเบิดทุกคนเด้อเนาะมื้อนี้เฮาก็ดีใจแฮงทุกคน เพราะว่าเฮาได้ดำนาแล้วซึ่งที่เฮาดำนานี่เฮาบ่ได้จ้างเป็นมื้อเนาะเพิ่นมาเหมาเอาเลยเนาะทุกคนมาเหมารวมเอานาของเฮานี่หมดเลยถูกอยู่ประมาณเท่าใดก็แม่
2,900,000
2,900,000เนาะทุกคนแล้วเพิ่นก็มาเหมาเอาหมดเลยเนาะมีทั้งหมดจักคนก็แม่
จักเขาว่า13
13 คน แต่เพิ่นหากันมาตอน2ตอน1 โมงเนาะทุกคนเพิ่น
โอ้ยดีใจเด้ปีนี้บ่ได้ดำนะโอ้ยบ่
บ่ได้มาแต่เช้าเนาะเพราะว่าเพิ่นหันรับเหมาสิมาตอนใดก็ได้ แต่ว่าให้มันแล้วหมดแล้วจึงได้เงินเนาะบ่คือจ้างเป็นมื้อเนาะปีนี้น้องแฝดเหมาเอาเลยเพิ่นเหมาเอาเลยแล้วก็เฮาบ่ได้จ้างเป็นมื้อคือแต่ละปีเนาะไปเบิ่งกันว่ามื้อนี้เนาะเพิ่นสิแล้วบ่ดำนาให้เฮาเพราะว่ามีตั้งว่า13คน และอีกอย่างแม่ก็บอกเพิ่นเมื่อกี้นี่ก็ลมกันตกแตกแล้วเนาะทุกคนได้อยู่2ล้าน9เนาะหมดหน้าเฮานี่เนาะแล้วเพิ่นก็พากันมาลงแล้วตอนนี้น้องบอมน้องเออตอนนี้แม่กับน้องยูสิพาทุกคนไปสำรวจเบิ่งเนาะว่ามีผู้ใดแด่เพิ่นมาแต่ไสเนาะ
ไปดำนะไปเบิ่งเขาดำนา
ทุกคนไปเดี๋ยวเราสิไปเบิ่งเนาะทุกคน และทุกคนก็หลายคนถามแฮงว่าค่าแฮงอยู่ทางฝั่งลาวนี่เท่าใดเนาะค่าแฮงทางฝั่งลาวถ้าว่าจ้างเป็นมื้อนี่ก็คือ มื้อหนึ่งแสนกับ30,000กีบเนาะแต่ว่าถ้าเหมานี่ก็คือไร่หนึ่ง ไร่หนึ่ง 700,000เนาะทุกคนถ้าว่าจ้างเป็นไร่เนาะเขาก็เลยว่าให้เพิ่นมาเหมาเอาเลยซะเนาะก็ทั้งหมดทั้งมวลนาน้องแฟดก็ที่เคยบอกไปก็คือ มีแค่3ไร่ปลายเนาะแล้วเพิ่นก็เอา2ล้าน9เนาะทุกคน ไปเดี๋ยวสิพาทุกคนไปเบิ่งว่ามีผู้ใดแด่เนาะตอนนี้น้องอยู่กับแม่ก็สิไปเบิ่ง เพิ่นตอนแรกคันเพิ่นมาสามคนก่อนเนาะมาลมกับแม่สามคนก่อน หลังจากนั้นเพิ่นก็พากันมาลุมาลุมา ตอนนี้คือแป๊บเดียวนึงทุกคนกำลังสิสุดขนาดหนึ่งละ โอ้โหไวเกิน เจ้าพากันเริ่มดำโอ้ ดำไวอยู่พี่น้อง แม่อำสิไปสัมภาษณ์เด็กๆก่อนเนาะเด็กอายุน้อยสุดก็มาเนาะทุกคนเดี๋ยวสิถามเบิ่งนี่ ป้าโต ป้า ตอนนี้กำลังกินน้ำซึ่ง เฮาน้ำนี่ก็เป็นของเฮาเนาะแต่ว่าเฮาจะบ่ได้เลี้ยงเขาเนาะรับเหมานี่ ทั้งหมดทั้งมวลนี่มานี่จักคนนี่มาดำนา
13
13 คน โอ้โห เด็กน้อยสุดนี่มีจักปี อันนี้ก็ดำวะอันนี้นะ
อันนี้หาก็10 ปลายปี
อันนี้ก็มาดำวะนี่ โอ้เก่งแท้จักปีละหัน <laughs> จนว่าสมัครนำ <laughs> คือเก่งแท้ แต่ว่า10 ปลายปีนึงมาดำนาแล้วทุกคนไหม ได้ค่าแหงนี่ก็ได้ซ้ำหมู่อยู่ว่าน้อยๆซ้ำนี่ โอ้ เพิ่นกะบ่ได้เอาเปรียบกันเนาะผู้ใหญ่ผู้น้อยกะดำเท่ากันแล้วก็แบ่งเงินเท่ากันเนาะทุกคน โอ้ น้อยๆนึงมาดำ บ่แม่นฮอดหากันได้11 12 ปีนึงว่าหั่น
10 ปลายปีซื้อเลย11 12 ปีนี้
โอ้
แต่บ้านนี้ประมาณ90 ปีนี้ค่ะดำแล้ว
ไทยบ้านอย่างนี้
แต่บ้านนาไซ
โอ้บ้านนาไซ เอ้าแล้วผู้นั้นดิสันเพิ่นเป็นอันเคยนาไซวะ อันเพิ่นคือแบบเว้าภาษากะมุได้
เออแม่นละ
โอ้เพิ่นไปเคยนาไซแต่ว่าบ้านนี้แม่นไทยบ้านนาไซ โอ้โหมาไกลเติบแล้วนี่ไปดำจักเจ้ามาแล้วนี่
ประมาณมาได้2 มื้อดำได้หลายเจ้า
โอ้ก็แบกเงินเมื่อบ่ร้อนแล้วบ่ป่านนี้เนาะ <laughs> อันนี้เบิ่งแม่ทุกคนอันไปดำหลายเจ้ามาแหงขาบาดขาวายเมื่อกระสู้ชีวิตแหงเนาะยังมาดำนาสู่อันของน้องแฝดอยู่อ้าวสิปวดเกือบ <laughs> การสิ้นเคยปวดเกือบ <laughs> ลงเขาไม่ได้ไปดำน้ำเพิ่นเนาะเขาก็ปวดเกือบน้ำเพิ่นอีก <laughs> มาหลายแหงเบิ่ง2 4 6 8 10 2 4 6 8 10 2 13 คนเนาะ13 คนดำ ส่วนหลายมีแต่ผู้ชายเนาะนี่นะผู้ชายแม่นแต่ผู้น้อยๆ นี่นะ อือหือ
ผู้น้อย
ฮะเลยถ้าก็11 ปีนึงแม่ มาเมาหน้าแล้วแม่
11 ปีดำได้3 ปีแล้ว
โอ้ ดำนาแต่ตอน8 ปี ดำนาแต่ตอนไป รับจ้างวะหรือว่าเฮียนดำนาเจ้าของก่อน8 ปีนี่
นาเจ้าของ
โอ้คิดว่า8 ปีนี่ไปรับจ้างละสเนาะ มานะแม่วะนี่ โอ้คิดว่า แบบ มาตัวคนเดียวแล้วมานะหมู่คู่นะโห
กี้มาเด้อ
เพิ่นลมอันเดียวกันบ่ฮู้เลย เคยเรียนนำพวกเพิ่นอยู่เนาะ มีผู้หนึ่งเคยแบบ เรียนนำกัน เคยเรียนห้องเดียวกันอยู่นี่แหละ อยู่อันนี้แหละ แต่ก็บ่เคยเรียนภาษาเพิ่นเนาะ ได้ยินแต่เพิ่นว่า อู้ เว้ายากแฮงภาษาเพิ่นนะ คันเราตั้งใจแท้ๆก็คือสิได้อยู่ แต่เราบ่ได้ตั้งใจเรียนภาษาเพิ่น <laughs> เพิ่นเว้าอิหยังบ่เข้าใจเลย <laughs> ตอนนี้แม่อำก็เป็นกรรมการอยู่นั่นเนาะ กำกับงานเขาเรียก <laughs> ผู้กำกับงาน ผู้บัญชาการ เดี๋ยวเรามาเบิ่งกันเนาะ ตอนนี้ก็เป็นเวลา ตอนนี้ก็เป็นเวลา 1 โมง 18 นาที ซึ่งน่าจะประมาณ 1 โมงจับนี่แหละ เพิ่นพากันเริ่มดำเนาะ 1 โมงตรง เดี๋ยวสิมาเบิ่งกันอีกทีว่าหมดแลงนี่เพิ่นจะได้เท่าใดเนาะ แล้วมื้ออื่นเพิ่นสิมาต่อบ่ หรือว่าสิดำหมดนานี่เลยเนาะ หลังจาก 1 ชั่วโมงผ่านไปเนาะ ดำไวแฮงตอนนี้นะ เพิ่นก็ได้แบ่งกันออกสองส่วนเนาะ ไวแบบนี้
รู้สึกว่าเสียใจปีนี้บ่ได้ดำนา
ปีนี้บ่ได้ดำนา แต่ว่ามันไวดี ไวได้เนาะ เฮ็ดให้อันมาร่วมกับคนหนึ่งนี่ โอ้ ไวได้เฮานี่ ก็คือ 1 ชั่วโมงผ่านไปเพิ่นก็ได้อยู่ประมาณ หนึ่ง สอง สาม สี่ สี่เฮอเนาะ เฮอที่ 5 กับอันนี้หั้นยังดำอยู่พุ้นเนาะ แล้วก็เฮอที่ 6 นี่กำลังดำนี่ แต่ว่าเฮาก็ต้องเก็บกล้าออกก่อน เพราะว่าตอนนี้คือกล้าเหลือเนาะทุกคน ดำไวแฮง ได้ดำแล้ววะเอ้ยน้อย อยากดำอยู่วะ เอ้า <laughs> เฮ็ดได้ว่าบ่อยากดำ
ดำบ่เป็น ดำน้ำเป็น
<laughs> แต่ดำนาบ่เป็น ดำน้ำเป็น
เพิ่นดำคือคักเนาะ เนาะ ลองจะเพิ่มบ่เฮา บอกเพิ่นว่าย่านแล้ว
ตอนนี้ก็คือเริ่มขนกล้าออกไป เฮาสิมาซื้อหางเฮอนี่เนาะ เพราะว่าเฮอนี่หั้นน่ะยังบ่ทันได้มีกล้าเนาะทุกคน ก็เฮ็ดให้กล้าเฮาเหลือ ที่จริงก็บ่เหลือแหละ คันสิเหลือก็เหลือน้อยหนึ่งเนาะ ไปเริ่มขนกล้าออกก่อนตอนนี้นะ ตอนนี้เพิ่นมาไวแฮง ฝนก็สิตกอีกพี่น้อง พุ้น บึ้ง ฝนกำลังมาทางพุ้นเนาะ ไป เดี๋ยวเพิ่นมาว่ะ คือแบบ โอ้โห ปานจรวดเลย เพิ่นดำพุ้นนะ
ได้มา
พี่น้อง เบิ่งตอนนี้คือฝนตกหนัก ว้าว เสื้อลอย เสื้อลอยไปไหม ลองโดดไปเอาดู เสื้อไอ้ผีเลยหั่นนะ มันอยากอาบน้ำหั่นนะ บอมทุกอย่างนะ บอมทุกอย่างก็ปิวบอม ป้า ทุกคน ฝนตกมาตอนนี้นะ ฝนตกกับฟ้าลมมาแฮงแม่ มันมาอยู่บ่อนนี้เด้เนาะ เนื่องจากว่ามันจึงสิฮอดเฮาหั่นนะ แฮงคักมื้อนี้นะ โอ้ แม่นละ เอื้อยน้อยมาเลย ฝนตกอุดมสมบูรณ์ มาอีกเด้อ เอื้อยน้อยเด้อ <laughs> คือฝนตกเพิ่นก็บ่พักเนาะทุกคน ฝนตกฟ้าลมเพิ่นก็ต้องได้เฮ็ดเนาะ ก็คือเหมา บ่ได้คือจ้างเป็นมื้อเนาะ ถ้าจ้างเป็นมื้อก็คือเพิ่นจะต้องได้เซาเนาะ ถ้าจ้างเป็นมื้อ ถ้าเหมานี่ก็คือ โอ้โห เพิ่นต้องได้เร่งมือสปีดเลยเนาะ เพิ่นว่านำน้องแฝดเนาะ เพิ่นว่า 7 โมงแลงเพิ่นสิให้แล้วนาน้องแฝดเนาะ มาเบิ่งกันว่าเพิ่นสิแล้วบ่นาน้องแฝดนี่ เพิ่นว่าสิ ตอนแรกหั้นเพิ่นว่านาน้องแฝดนี่ โอ้ย เอาอันตะเกาะครึ่งมื้อแล้วเนาะ เพิ่นหั้นมาเฮ็ดมาสี่นาแล้ว นาน้องแฝดเป็นนาที่สี่เนาะ มื้อนี้นะ เพิ่นเหมามาสี่นาละ เพิ่นว่าสิเอา 7 โมงให้แล้วเนาะทุกคน มาเบิ่งกันว่ามื้อนี้เพิ่นสิแล้วบ่ หรือว่ามื้ออื่นเนาะทุกคน เพิ่นสิมาต่อมื้ออื่นบ่เนาะ แล้วตอนนี้ก็ฝนตกแฮงเนาะทุกคน เดี๋ยวมาเจอกันอีกทีเนาะ ฝนตกแฮงบ่หยุดเลย พุ้นนะ ท้องฟ้าขาวเจื้อเลยพุ้น โอ้โห <laughs> ทุกคน ทุกคน ตอนนี้ก็เป็นเวลา 18 โมง 12 นาทีเนาะ คือเพิ่นก็จนได้แล้วฟากนี้หมดแล้วเนาะ เพิ่นลงประมาณตอน 1 โมงเนาะ ฟากนี้เพิ่นแล้วแล้ว 5 ชั่วโมงเนาะทุกคน ฟากนี้เพิ่นแล้วละ แล้วกะกำลังสิไปต่อฟากนั้นแล้วเนาะทุกคน ฟากนั้นหั้นบางคนก็ไปแล้วเนาะ โอ้โห แล้วไวขนาด สิเฮ็ดให้แล้วเลยว่ามื้อนี้
ก็สิเฮ็ดให้แล้วนะ
โอ้ กะว่าจักโมงสิเฮอแล้วนี่ <laughs> สิบ่ได้ไต้โคมดำบ่ <laughs> เป็นเวลา 18 โมง เดี๋ยวทุกคน บ่เห็นหุงเนาะ นี่เนาะ มัวๆ อยู่เนาะ 18 โมง 13 นาทีละ โอ้โห คือไวแฮงเนาะ เพิ่นก็บ่ได้พักเลย ดำตลอดเลย จนเพิ่นว่าสิเอาให้แล้วฟากนั้นเลยเนาะ แต่บ่ฮู้ว่าจักโมงสิแล้วเนาะ จนจำค่ำเลยแหละ ไคแขนแต่ว่าช่วงนี้หั้นนานค่ำ 7 โมงก็ยังเห็นมัวๆ อยู่เนาะ เดี๋ยวมาเบิ่งกันว่าตอนนี้จักโมงแท้เพิ่นสิแล้วเนาะ หรือสิได้มาซ้ำเช้าเนาะทุกคน อันนี้เพิ่นว่าเพิ่นสิเฮ็ดให้แล้วเนาะ มอบให้คนนี้เลยคือแชมเปี้ยนดำนาไวเนาะทุกคน เจ้าก็ฮู้ภาษาเพิ่นว่ะ
ฮู้อยู่ แต่บ่หลาย
เออสมพอบ่เห็นปากนำเพิ่นเนาะ เห็นจะมิดมิดอยู่
เป็นคนลาวนะ
เป็นเป็นเขยวะเจ้านะ
อ่า
เออ มาเป็นเขยนาไซ มาเป็นเขยอีเมียน อ่ะอันเมียเจ้าก็มาดำวะนี่
บ่บ่ได้มา
ป้า อันนี้คือ
เมียเอาลูกอยู่
อ๋อเมียยังลูกอ่อน
อ่า
คิดว่าเมียอันดำนาอยู่พุ่นแล้วส่งผัวมาดำนาทางฟากพี่โห <laughs> ได้เงินหลายแท้แบบนี้นะ เนาะเพิ่นก็ดำโอ้เพิ่นเอาสองนาเหมาเลยได้ทุกคน อยู่บ้านเจ้าจะอยู่อันภาคใดนี่
อยู่สวรรณเขต
อยู่สะหวันนะเขต ดำนาหลายวะอยู่พุ่น
อยู่พุ่นวะ
แม่น
เออก็ดำลาย
แล้วละตี้ดำอยู่พุ่น
โอ้โหน้องข้างนั้นบ่ได้กักหลายปี
โอ้ มาเอาเมียอยู่พี่แล้วก็อยู่นำเมียเลย
อ่า
อ๋ออ๋ออ๋อ
<laughs> มาตั้งแต่2020
ปะโท กระโดนเติบแล้วเนาะ ได้ลูกได้เมียจักคนแล้วหั่นเอ้ย <laughs> ได้ลูก <laughs> ได้เมียจักคนแล้วตาย <laughs> ได้เมียคนเดียวเนาะได้ลูกจักคน <laughs> ผู้ถามก็ถามผิดได้เนาะผู้ตอบก็จักบ่ฮู้สิตอบแล้วบัดนั้น
ได้ลูกผู้เดียว
อืม
ได้มันละ2,000
มัดละ2,000อยู่พุ่นน่ะ โอ้จ้างถอนกามัดหนึ่ง2,000เนาะทุกคน อยู่เพียนมัดหนึ่ง800คันว่าดำในมือเขาได้อยู่พุ่น
มื้อละแสน
มือละแสนโห อยู่พี่มือหนึ่ง130,000บางคนก็120,000บางคนก็130,000ถ้าหาจ้างเป็นไร่นี่ไร่เท่าใดอยู่พุ่น
เขาเจ้าบ่ได้เมาเลย
โอ้อยู่พุ่นบ่เอ็ดเมาอยู่คืออยู่พี่หวะ
เออเขาบ่สลาดปานนั้น
<laughs> บ่แม่นแล้วบ่แม่นละ
<laughs> ฮะบ่เคยเฮ็ดนะว่า
อืม โอ้อยู่พุ่นหันคันบ่เมาก็คือสิดำไวคือเจ้าเลยเนาะ
เขาก็เฮ็ดแบบนี้หมดนะ
อืม โอ้อยู่พุ่นหันสะพอแล้วเขาบ่เฮ็ดเมานะอ้ายเอ้ยเจ้าดำไวบ่แม่นเด้อดอก มันละแล้วไวคันเมาก็คือมันสิแล้วไวก่อนอันดำก้อนมือหั้นอีก แล้วเขาเลยบ่เฮอเมาเขาเฮอดำเป็นมือเอา มันก็แล้วไวคือเก่า
ບໍ່ ຄັນຄືດຳເປັນມືເຮົາກໍເຮັດທຳມະດາ.
ໂອ້
ແລ້ວແຕ່
ແລ້ວແຕ່ເຮົາ.
ບໍ່ມີພິເສດ.
ໂອ້ ຄືກັນຢູ່ພີ້ເນາະ ຄັນເໝົາເອົາກໍເຮັດໄວ ຄັນດຳເປັນມື້ກໍທຳມະດາຫັ້ນແຫຼະເນາະ.
ປົກກະຕິ.
ແລ້ວລະທຸກຄົນ ໄປຊ່ວຍຄົນອື່ນລະບັດນີ້ນະ. ປ້າ ມາຈ້າງ ຮັບຈ້າງດຳນາໃຫ້ເມຍ ເມຍຖືພາຢູ່ບ້ານ. ໂອ້ຍ ເມຍເກີດລູກແລ້ວເນາະ ແມ່ລູກອ່ອນເນາະ. ແບ່ງກັນອອກເປັນສອງສ່ວນ ທາງເທິງ ທາງອີກຫ້າຄົນຢູ່ເທິງກໍຊິດຳອີກເທິງ ອີກເຮີໜຶ່ງພຸ້ນເນາະ. ສ່ວນພີ້ກໍຊິປະມານເຈັດຄົນເນາະທຸກຄົນ ດຳຢ່າງພີ້ເນາະ. ຕອນນີ້ກໍເປັນເວລາ 19 ໂມງ 3 ນາທີເນາະທຸກຄົນ ກໍເປັນເວລາ 7 ໂມງແລງແລ້ວ ແຕ່ພວກເພິ່ນກໍຍັງບໍ່ຍອມເນາະ ຊິເອົາໃຫ້ແລ້ວເລີຍ. ກໍຄືຕອນນີ້ກໍເຫຼືອອີກປະມານເຮີໜຶ່ງກັບປາຍເນາະທຸກຄົນ ເຮີໜຶ່ງກັບອີກເຄິ່ງໜຶ່ງເນາະ ປະມານນີ້. ໂອ້ ເພິ່ນຊິເອົາໃຫ້ແລ້ວເລີຍບັດນີ້ນະ. ນີ້ ເພິ່ນດຳແຕ່ທາງພຸ້ນມາແລ້ວເນາະ ຟາກນີ້ກະ ສູ້ຊີວິດແຮງ ພັດຕາເວັນພັດມາສູ້ກັບອີກເນາະ ຄ່ຳໄວ. <laughs> ຕອນນີ້ກໍເປັນເວລາ 9 ໂມງ ເອີຍ ເວົ້າ 9 ໂມງຜິດ 19 ໂມງເນາະ ໄວແຮງ. ຄັນຊິມາຊ້ຳຕໍ່ມື້ອື່ນ ເພິ່ນກໍວ່າຢ້ານຊິບໍ່ທັນ ເພາະວ່າມັນເຫຼືອນ້ອຍ ເພາະວ່າເພິ່ນຫັ້ນຢູ່ໄກຈາກບ້ານເຮົາແຮງເນາະ ຢູ່ພຸ້ນ ໄກແຮງ ປະມານແຕ່ໂພນມ່ວງໄປນາໄຊນີ້ ຂີ່ລົດຈັກຊົ່ວໂມງຮອດ ຂີ່ລົດຈັກນາທີຮອດນີ້? ໂອ້ 30 ປາຍ ເລັ່ງຈຳລອຍຕິ <laughs> ເລັ່ງຈຳລອຍລະ 30 ປາຍນາທີຮອດ. ກໍຖືວ່າໄກເຕີບເນາະ ມາແຕ່ພຸ້ນນະ ຖ້າຊິມາຊ້ຳເຊົ້າອີກກໍຄືກະເທີນເນາະທຸກຄົນ. ຄັນຊິເອົາແລ້ວເລີຍກໍຄືຊິຄ່ຳແຮງເດ້ບັດນີ້. ເອົ້າ ທຸກຄົນ ຕອນນີ້ກໍເປັນເວລາ 7 ໂມງ 20 ປາຍແລ້ວເນາະ ເຊິ່ງເພິ່ນກໍບໍ່ຢຸດດຳອີກ ເບິ່ງແມ ມືດປິກເລີຍ. ສ່ວນນ້ອງຢູນີ້ບໍ່ເຫັນຮຸ່ງແລ້ວທຸກຄົນ ຊິໄດ້ເອົາໂຄມໄປຫຽງໃຫ້ເພິ່ນດຳແລ້ວ ກໍຄືກໍເຫັນໃຈເພິ່ນຢູ່ເນາະ ແລ້ວເພິ່ນກໍຕ້ອງເຫັນໃຈເຮົານຳ ເພາະວ່າມັນບໍ່ເຫັນຮຸ່ງນີ້ກະດຳນາບໍ່ເປັນອີ່ຫຼີໃດ໋. ໜ້ອຍພັດວ່າແຈ້ງມາເຮົາມາເບິ່ງມື້ອື່ນລະ ໂອ້ໂຫ ບໍ່ມີອັນກົກເຂົ້າຈັກໜ້ອຍລະຕາຍແລ້ວ ດຳໃສ່ບາງບ່ອນກະເປັນຊຸມສີ່ຫ້າຊຸມຈຸ້ມກັນກະບໍ່ເອົາເດ້ອັນນີ້ເນາະ. ດຽວກໍຊິໃຫ້ເພິ່ນອັນເອົາໂຄມໄປໄຕ້ເບິ່ງກ່ອນ ວ່າເພິ່ນຊິເຫັນຮຸ່ງບໍ່ ເພາະມັນມືດແຮງເນາະພີ່ນ້ອງ ເບິ່ງແມ ພຸ້ນນະ ພີ່ນ້ອງເອີຍ ມືດປິກຂະໜາດ. ນ້ອງແຝດອັນນີ້ດັບໂຄມແລ້ວເດີພີ່ນ້ອງ ບໍ່ເຫັນຫຍັງເລີຍ ຄົນກໍຍັງບໍ່ເຫັນ ເພາະມັນມືດອີ່ຫຼີເນາະ. ນີ້ ໄຕ້ໂຄມແລ້ວຈຶ່ງຊິເຫັນສຳລາແບບນີ້ເນາະ. ອັນມາເອົາໂຄມໄອ້ໜຶ່ງໄປໄຕ້ທາງພຸ້ນດູ ຫາຊິຈັບໂຄມທາງນີ້ເຮີນີ້.
แล้ว
เอาโคมมาแยงละอันมอง
บ่เห็นหุ่งวะ บ่เห็นวะ
มันเลื่อม
แล้วสิเห็นอยู่วะอันเอ็ดจังซี่
เออคือสิเห็นอยู่
โอ้
แต่ว่ามองไม่เห็นตาได้
<laughs> เอาได้ <laughs> เนี่ยนะ มื้ออื่นมาเพราะสิได้มาแก้ลกกับแก้คืนอีกได้ คันมันเป็นปุ่มละ เพิ่นบ่เอาโคมเนาะทุกคน ตอนนี้ก็เป็นเวลา 7 โมงแล้ว โอ้โห 7 โมง 20 ละ คันว่าได้ค่ำละค่ำเลยได้นี่เนาะ มันนานค่ำอยู่ช่วงนี้นะ แต่ว่ามันค่ำละค่ำไว ค่ำมืดเลยนี่ มาฮอดขั้นนี้ได้แนวใดพี่น้อง ไต่โคมดำนา <laughs> ตอนนี้นะ เฮาไต่โคมดำนาแล้ว <laughs> อีกหน่อยหนึ่งเนาะ โอเคทุกคน ตอนนี้ก็ดำนาแล้วแล้วเนาะ ก็คือพอดีแล้วเลย ตอนนี้ก็เป็นเวลาประมาณ 7 โมงครึ่งเนาะ โอ้โห หาก็เห็นเพิ่นนี่แหละดำนาไต่โคมเนาะ ถ้าแม่นเฮาบ้านเฮาแล้วแม่นเดอะค่ำแล้วก็เมือ
โคมขึ้นสูงอีก
ฮะ ตอนนี้ก็คือพากันดำแล้วละ อันเงินก็คืออันเงินหั้นละแม่นขี่รถออกไปนอก อันมีคนฮู้เฮือนอยู่ติ มีคนฮู้เฮือนบ่ อ๋อ อย่างน้อยนำ
ออกมาพร้อมกัน
ออกมาพร้อมกันเลย เพราะว่าเงินอันแม่หั้นกลับบ้านแล้ว แล้วเพิ่นบอกให้ไปเอาเงินอยู่นอกทางหั้น ผู้ที่ทางเจ้าเมือหั้นดอก เออ ฮะ นะ ออกอยู่นอกทางนี่นะ อันบ่อนอันแถวอันหนองใหญ่ๆ นะ เออ
ไปทางนี้
มีเฮือนสองสามหลังอยู่แถวนั้นดอก เฮือนเฮาสิมีหลังอันไต้ไฟหลายๆ หั้นแหละเฮือนเฮานะ เออ โอเคทุกคน ตอนนี้ก็คือเพิ่นดำแล้วแล้วเนาะ
โคมขึ้นอีก
แสบตา หากันแล้วเนาะทุกคน ไป เดี๋ยวเฮาก็สิพาเพิ่นกลับเฮือนแล้วไปเอาค่าจ้างดำนาเนาะ ค่าจ้างดำนาก็คือ ตอนเพิ่นมา ถ้าเพิ่นมาแต่เช้าก็สิอาจสิแล้วไวเนาะ อันนี้เพิ่นมาตอน 1 โมงสวยเนาะ เพิ่นเริ่มดำนาตอน 1 โมง ไป เฮาก็ไป ไป มืดแล้ว โอเคนะทุกคน ตอนนี้เพิ่นก็มาฮอดเฮือนเฮาแล้วเนาะ โอ้ เอาซะอย่างค่ำเลย ตอนนี้ก็เบิ่ง
ว้า จัดเต็มขนาดเนาะ
ป้า อีก 14 นาทีฮอด 8 โมง
อันนี้ล่ะ
เฮาระดับเฮามีสิตาลายเหรอ
อันนี้ล่ะค่อยตืมเฮา 20,000 ไปซื้อน้ำกินมื้ออื่นเด้อ
100,000 เลย ขอน้ำ 100,000 เลย
เฮาก็เอ็ดค่ำหมดเด้
ค่ำแท้มาค่ำน่ะ
ตอนนี้เพิ่นก็แบ่งเงินกันเนาะ
50 เป็นอย่างนี้เจียบนักนะ โอ้ แต่นี่เจ็บจัง
การแบ่งเงินมา 13 คนได้ผู้ละ 200,000 กว่าเนาะทุกคน
Vẫn thể y gì nhá.
Tổng cháu khai gì kiểu này.
Đấy, có mấy nè, nó.
คนน้อยนี่ก็ต้องได้เสมอได้เนี่ย เสมอกันได้นี่คนน้อยนี่ โอเคนะทุกคน ตอนนี้เฮาก็ได้เอาเงินให้เพิ่นไปที่เรียบร้อยเนาะ ถืกอยู่ 2,900,000 กีบเนาะ แล้วก็สิประมาณ แล้วแม่ให้อยู่ 2,920,000 กีบเนาะทุกคน โอ้โห คันว่าเพิ่นหันมา อันมาดำแต่เช้าๆ พุ้นก็สิอาจจะแล้วไวเนาะ อันนี้เพิ่นมาตอน 1 โมงแล้วมันค่ำเนาะทุกคน อาจสิประมาณนี้เนาะ เพิ่นก็พากันกลับแล้วเนาะทุกคน โอเคเนาะ เฮาก็สิเข้านอน กินข้าวแล้วเข้านอน แล้วบัดนี้นะเมื่อยแฮงเนาะทุกคน เจ็บตนโตเมื่อยแฮง หาบกาเนาะ โอเค คลิปนี้เฮาก็จะลาทุกคนไปก่อนเด้อเนาะ จั่งใดก็ขอฝากพี่ๆ FC ทุกคนกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้น้องบอมน้องจูนเด้อเนาะ มื้ออื่นนี้เฮาสิได้ไปเบิ่งเนาะ เพราะว่าเขาเจ้าดำหั้นนะ บางอันก็ห่าง บางอันก็ถี่เนาะ และเฮาก็บ่มีสิทธิ์เว้าหยังให้อีกเนาะ เพิ่นว่าเว้าแล้วเขาเจ้าเครียดง่ายเนาะทุกคน เฮาก็เลยว่าอัน มีแต่บอก คันว่าผู้ใดห่างก็มีแต่บอกหน่อยหนึ่งเนาะ แล้วก็บางทีเฮาบ่ได้บอกแล้วเพิ่นก็เฮ็ดห่างคือเก่าเนาะทุกคน โอเค เดี๋ยวเฮาคลิปนี้ก็สิลาไปก่อนเนาะ มื้ออื่นไปเบิ่งว่าบ่อนที่เพิ่นดำมืดๆ ที่เฮาไต่โคมให้เพิ่นหั้น เพิ่นเห็นฮุ่งบ่ หรือว่าดำห่างดำถี่เนาะ เพราะว่าตาน้องยูอยู่หั้นนะ น้องยูบ่เห็นอันเดอเลย มันมืดแฮงเนาะทุกคน โอเค เฮาก็สิลาทุกคนไปก่อนเนาะ ตอนนี้ก็คือเมื่อยแฮง สิพากันเข้านอนก่อนเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอฝากพี่ๆ FC ทุกคนกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้น้องบอมน้องยูเด้อ ลาก่อนเนาะ บ๊ายบาย